สวัสดีครับ สวัสดีฮะวันนี้กลับมินิช่องนะครับผมทีเด็ดบอลเต็ง by เฮียแพะนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะผมโอ้โหเมื่อวานนะฮะน่าเสียดายนะครับ ผมให้ลองโซดัดไปนะครับผมเสมอ 1-1 นะฮะ เป็นด้านแมนยูนะชนะไปได้เมื่อวานนะครับผม 1-0 นะฮะโอ้โห DKR ไม่ให้นะครับผม น่าเสียดายนะครับผิดพลาดไปหน่อยนะครับผม หน้าช่อง YouTube นะฮะ แต่ในกลุ่มบอล VP ผมก็แตกกันอีกแล้วนะครับผมทั้งบอลสดนะฮะส่วนมาก แตกบอลสดนะฮะผมอพาร์ตเมนต์4ชั้น5ชั้น6ชั้นนะฮะ แตกเป็นที่เรียบร้อยนะเมื่อวานนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาเอาคืนให้นะครับผมสำหรับหน้าช่อง TikTok YouTube นะครับผม โอ้โหวันนี้นะฮะ วันที่4นะฮะพฤศจิกายน 2565 นะครับ ผมชี้ไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผม ระหว่างกลัดบัคนะฮะเปิดบ้านเจอกับสตุ๊ตการ์ตนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู5เกมหลังสุดที่2ทีมนี้เจอกันนะฮะ เป็นด้านสตุ๊ตการ์ตนะเอาชนะไปได้2เกมนะฮะผมแล้วก็แพ้ให้กลัดบัค1เกมนะฮะ และ2ทีมนี้ก็เสมอกัน2เกมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู5เกมหลังสุด ของแต่ละทีมนะฮะทางด้านกลัดบัคนะ5เกมหลังสุดนี่ ชนะ1เสมอ1แพ้ไปถึง3เกมเลยนะครับผม ถือว่าฟอร์มตอนนี้กำลังแบบสั่นคลอนนะครับผมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผม ส่วนด้านสตุ๊ตการ์ตนะฮะ5เกมหลังสุดนี่ชนะ3แพ้ไป2นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมกันทั้ง2ทีมนี้นะครับผมก่อนแข่งนะฮะ ทางด้านกลัดบัคนะฮะมีรายงานตัวเจ็บอยู่6ตัวกันเลยทีเดียวนะฮะ นัดนี้นะกลัดบัคมาในแผน 4-5-1 นะครับผมใช้หน้าเป้าอย่างมาคุดดูตูรามนะครับผมส่วนทางด้านสตุ๊ตการ์ตนะฮะ ด้านความพร้อมนี่มีรายงานคนเจ็บอยู่3ตัวนะครับผม นัดนี้นะกลัดบัคมาในแผน 3-5-2 นะครับผม นัดนี้ใช้หน้าเป้าอย่างลูคาไฟเฟอร์นะครับผม และแชอูกีราซีนะครับผม พร้อมนำทัพลงในคืนนี้นะครับผม ทัศนะในเกมวันนี้นะฮะเฮียแพะจัดไปที่กลัดบัคนะอันดับที่11นะฮะเปิดบ้านพบกับสตุ๊ตการ์ตนะอันดับที่15นะครับผม ดูจากฟอร์มแล้วแต่ละทีมแล้วนะครับผมตอนนี้กลัดบัคถือว่าฟอร์มกำลังแย่เลยทีเดียวนะฮะ แพ้ไปถึง3นัดติดนะฮะในลีกตัวเองนะครับผม นัดนี้นะฮะสู้กันได้มันนะครับผม2ทีมนี้เจอกันทีไรนะฮะมี3ลูกขึ้นทั้งนั้นนะครับผม นัดนี้ล่าสุดนะสตุ๊ตการ์ตนะฮะเอาชนะไปได้ 3-2 นะครับผม ดูจากราคาต่างประเทศเปิดมาแพงเกินไปนะครับผม นัดนี้นะผมชอบทีมเยือนมากกว่านะครับผมอย่างสตุ๊ตการ์ตนะฮะ ยังไงก็เก็บ3แต้มได้ในนอกบ้านแน่นอนนะครับผม วันนี้นะครับผม อย่าลืมนะใครยังที่เป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะทางเข้าอยู่ ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับผม วันนี้นะทีเด็ดบอลเต็ง by แพ้ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ